สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆตัวจี๊ดนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะรถ Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆเท่ๆคันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กซิ่งๆสวยๆเท่ๆเลยนะคะคันนี้ใครที่อยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ หรือว่าสนใจรถอีโก้คาร์ราคาไม่แรงนะคะ ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรณัฐ 0982609587 เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆเลยนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สวยเท่ดุดันเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าล้อแม็กซิ่งๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ วัยรุ่นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถสภาพเดิมนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใครซื้อรถกับณัฐนะแถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะคันนี้เนี่ยสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในเขานะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่ด้านข้างคนขับเลยนะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ กุญแจ keyless Start มือกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยก็เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้เลยนะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้มีการเปลี่ยนหัวเกียร์มาให้นะคะ ลูกค้า คือเขาแต่งรถมาเอาใจวัยรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะฝ้าเพดานอาจจะมีร่องรอยขีดเขียนอักขระยันต์บ้างนะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลบให้เท่าที่ลบได้นะคะ ในส่วนของเบาะรถนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้า เบาะสวยๆนะคันนี้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ได้เป็นรถอีโก้คาร์ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์1,200นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้2ฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีช้ำเลยนะ พับเบาะได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าพับเบาะได้ง่าย ๆเลยนะ กดปุ่มด้านข้างนี้นะคะ จะมีปุ่มให้กดพับเบาะทั้งสองฝั่งนะ ลูกค้ากดแล้วก็ดันพับเบาะได้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะคันนี้ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ ลูกค้าชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดเลยนะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะคะ อยู่ด้านบนหลังคานะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้ก็กว้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้าพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ รถโครงสร้างเดิมๆนะคะ บอดี้ด้านล่างนะล้อไหล่อุปกรณ์ครบนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใด ๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ วัยรุ่นห้ามพลาดนะคะ คันนี้สภาพสวยแต่งมาให้รอบคันแล้วนะคะ ได้เป็นตัวท็อปไปใช้งานด้วยนะ ใครสนใจโทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ คันนี้สภาพสวยจริงนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มเนี่ยก็พร้อมใช้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบนะคะ 1,200 ซีซี 86 แรงม้านะคะ เป็นรถอีโก้คาร์หนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะคานหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้า ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปชุดแต่งรอบคันล้อแม็กมาพร้อมเลยนะคันนี้ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะกับรถคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 ราคา 339,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลย เบอร์โทร 0982609587 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ณัฐเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ